สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมีดเหน็บใบข้าวมาเปิดขายนะคะ อ่าชุดนี้นะคะเอามาลดราคานะคะ ลูกค้าปกติจากราคาเล่มละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ลดราคาเหลือเพียงเล่มละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท อ่าโปรโมชั่นนี้มี หก เล่มนะคะ ลูกค้า อ่างานชุดนี้นะคะ เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบค่ะ ชุบน้ำมันนะคะ ขนาดใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว ขนาดสันมีดหนา เก้า มิลเรียวปลายนะคะ ขนาดด้ามมีดยาวอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ ตัวด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ส่วนตัวฝักจะเป็นฝักไม้สักทองนะคะ ลูกค้า ตอกโลโก้นะโมพุทธายะนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะคะ ทางร้านเรายังมีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นยอดโอนราคาเล่มละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทางร้านเรานะคะก็ยังมี รับประกันนะคะ คมแตกยุบพับส่งกลับซ่อมฟรีตลอดการใช้งานได้เลยค่ะ สนใจรับเล่มไหนนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ หรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง ค่ะ